ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้จะพาดูแผนก power ครับหลังสงกรานต์ครับรับรองว่า power กลับมาซ่อมแน่นอนครับผมครับเพราะว่าบางคนครับ11 12ครับโอเคครับ13 14ครับเมาขึ้นดันขึ้นดันขึ้นครับเรามาชมกันว่าฝั่งนี้ทำอะไรบ้างครับผมก็ตอนนี้ก็มีทั้ง power รถแห่อะไรเข้ามาครับเพราะว่าช่วงนี้เริ่มหยุดงานครับ นี่ครับนี่คือแผนก power ของเราครับผมครับ อันนี้ก็เป็นครับนี่ A 9000ครับ A 9000เฮเป้คันนี้เป็นอะไรครับเฮเป้ครับผม
ไทเตอร์น็อกครับ
ท้ายเตอร์น็อกก็มีหลายอย่างครับที่น็อก1ฝุ่นครับผม2จุดระบายความร้อนไม่ดีครับการเปิดเครื่องที่เครื่องพังได้คือจุดระบายความร้อนไม่ทันครับสำคัญเลยสำหรับเครื่องตระกูล AB ครับผมครับฝั่งนี้ก็คือเฮียน็อตครับเฮียน็อตทำอะไรครับผมเฮียน็อตครับผม
หม้อแปลงไหม้ครับ
หม้อแปลงไม่
ไหม้ทั้งเครื่องเลยครับ
ทั้งเครื่องโอ้โหแบบโหดไหมครับผมถือว่าโหดอีกหนึ่งชุดครับผมสำหรับวันนี้เกิดจากอากาศครับอุณหภูมิข้างนอกครับ40 องศานะครับผมครับ40 องศาครับข้างในเครื่องครับจะขนาดไหนลองคิดดูครับการเปิดเครื่องครับย้ำเลยครับจุดระบายความร้อนต้องดีถ้าเราเปิดแบบต่อเนื่องครับเปิดยาวครับจุดระบายความร้อนต้องออกต้องเข้าให้ถูกต้องครับส่วนมาก power ที่นอกหลักเกิดจากอยู่บนรถแห่ครับรถแห่ถ้าเราจุดระบายความร้อนไม่ดีครับผมความร้อนออกไม่ทันทำให้ power พังได้สลับตัวนี้ครับผมครับว่าจะเป็นตระกูลครับนี่600 CR ครับนี่600 CR ครับบางคนก็ต่อลำโพงเพิ่มอีกครับผมเพิ่มอีกทำให้ power อาจมีปัญหาได้ครับสำหรับบางคนครับ power ตัวเล็กครับเราตั้งใจขับแค่ค่าละ2ดอกเท่านั้นแต่บางคนครับเห็นว่าแรงมันเยอะไปต่อขึ้นต่อขึ้นหลายอย่างครับผมนี่ก็เป็นแผนกเครื่องครับทีนี้จะพายหนึ่งแผนกครับแผนกซ่อมของเราครับฝั่งนู้นครับแผนกซ่อมลำโพงครับช่วงนี้รับรองว่าครับอาจจะมีลำโพงอะไรส่งมาบ้างอะไรบ้างครับเป็นเรื่องธรรมดาครับในการใช้งานไม่ต้องซีเรียสครับสำหรับใครที่เปิดแล้วเครื่องพังลำโพงขาดมันเป็นเรื่องธรรมชาติถ้าไม่ขาดเราไม่เป็นแน่นอนครับย้ำเลยครับถ้าไม่ขาดไม่พังเราไม่มีทางเก่งครับผมก็เริ่มต้นจากที่มันพังก่อนพอพังปุ๊บเราก็รู้แล้วว่า power เป็นอะไรทำไมถึงพังลำโพงทำไมถึงขาดเราจะรู้ในใจเองทีนี้จะไม่พังอีกต่อไปครับเปิดแรกอาจจะขาดจะพังเป็นเรื่องธรรมชาติอย่าไปคิดมากจุดนั้นครับผมครับป่ะนี่หนึ่งแผนกครับฝั่งนี้ครับผมครับอันนี้ก็เป็นห้องนี่ก็เป็นห้องอู้สำหรับน้องเจริญซาครับห้องอู้ครับทำไมน้องอู้อย่างนี้ครับผม
มานั่งดูหนังครับ
นั่งดูหนังโอ้โหครับ <laughs> นี่ครับห้องนี้เป็นห้องซ่อมลำโพงครับลำโพงก็มีหลายรุ่นที่ส่งมาไม่ว่าเป็นครับนี่ซาวแท็กครับรุ่นใหญ่ๆก็ยังขาดครับไม่ว่าเป็นโครงปั๊มครับไม่ว่าเป็นเอ็ดครับผมครับมาบทสลับพี่อ้วนของเราการซ่อมครับซ่อมแล้วก็มีชุดหนึ่งครับเป็นตัวรองใช่ไหมครับตัวรองว่าลำโพงเบียดหรือเปล่าบี้หรือเปล่าครับลำโพงที่เบียดเวลาเปิดจะมีเสียงแบบไม่ชัดครับเสียงติดขัดครับเวลาเปิดตลอดลำโพงที่เบียดมาครับอันนี้ก็รอซ่อมนะครับนี่รอซ่อม รอซ่อมรอวอยครับลำโพงทุกอย่างครับผมครับเราใช้วอยแท้ทุกอย่างว่าเป็นตระกูลพวกโอบอ้อมไอบ้าครับทุกอย่างเราใช้วอยแท้ทุกอย่างเพื่อได้เสียงที่สมดุลครับผมครับนี่ครับไม่ว่าเป็นแผนกประกอบของเราครับครบทุกอย่างครับขนส่งครับนี่ครับแม่เหล็กหายก็ยังมีครับผมว่าเกิดจากการกระแทกในการขนส่งครับสำคัญเลยจุดนี้ครับผมครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเราเคลมฟรีลูกค้าของมาถึงมีปัญหาครับเราก็เคลมฟรีให้หมดไม่ว่าเป็นโครงแตกไม้แตกเราก็สามารถส่งตัวใหม่ให้ลูกค้าได้เลยครับผมเพราะว่าใครๆอยากซื้อก็อยากได้ของเต็ม 100% ครับถึงแม้จะผิดขนส่งแต่ของถึงลูกค้าไม่สมบูรณ์ลูกค้าก็ไม่เอาแน่นอนแล้วก็สามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ทุกตัวครับผมครับโอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่วุ่นวายเปิดบริษัทวันนี้ครับผมโอเคครับก็ฝากไว้ กับทีม power ทีมซ่อมทีมประกอบเลยครับผมขอบคุณครับผม